สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริล่าทีวีด้วยนะครับผมโอ้โห วันนี้เราก็มีไอเทมใหม่มาด้วยนะครับ บอกเลยเด็ดดวงมากเลยนะครับผมและรวมถึงไอเทมฟรีสำหรับสายฟรีด้วยนะครับ มีทั้งเสียเพชรแล้วก็ฟรีด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดอยากรู้แล้วก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมพรุ่งนี้วันคริสต์มาสนะครับ ยี่สิบห้า นะครับผมก็เตรียมตัวรู้สึกว่าวันนี้จะมีอะไรใหม่ๆมาเยอะเลยนะครับพรุ่งนี้ด้วยยาวไปถึง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อนเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของกิจกรรมใหม่นะครับผม The New Age นะครับผม Into New Age นั่นเอง ก็สามารถรับบอร์ดได้ตรงนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ล็อกอินเข้ามาก็กดรับเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย นี่นิคมรกร้าง แม่ดูดิ รับรางวัลได้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมก็ประมาณนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับ วันนี้จะมีอะไรมั่งมีชุดซานต้ามาใหม่แบบที่พี่ใส่นะครับผมซึ่งพี่เซ็งมากเลยนะครับผมก็เข้าไปดูแป๊บๆนะ และรวมถึงแอนิเมชันนะครับผมทั้งหมดมีตอนนี้มีมาสี่ตัวแล้วมีท่านี้นะครับผมนี่บูย่านะครับผมแล้วรวมถึงอ่าอ่าเป็นซุปตาวันหยุดนะก็คือเป็นของสกายเลอร์ขับรถนะครับผมเออนี่ Speed and Style นะครับผมแล้วก็อ่าคอบรานะครับผมขี่รถทะลุมิติมอเตอร์ไซค์นั่นแหละอ่านี่แน่เป็นไงทะลุมิติเฉยนะครับผมมาช่างมันนะครับเดี๋ยวเรามารับท่าใหม่กันด้วยนะครับผมนะและสำหรับสายฟรีนะครับผมก็คือไม่เสียเพชรนะแต่ต้อง top up สูงอยู่นะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ สกินเคียวนะครับผมเคียวเลยนะครับผมเป็นเคียวสีแดงเลยนะครับผมโอ้โหสวยด้วยมีอ่าเกล็ดหิมะด้วยนะครับ สามารถถือในล็อบบี้ได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็สวยมากเลยตัวนี้รับฟรีเลยนะครับ top up ครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรหรือเปล่าน่าใช่นะครับผมอ่าใช่ใช่กดเกือบห้าร้อยเพชรอะโอ้โหตึงอยู่นะ เออ ก็ตึงอยู่นะ เออ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถือได้ไหมนะครับผมก็แท้แน่ถือได้นะครับผมเป็นระดับสีม่วงนะครับผูแดงเลือดสาดเลยนะครับผมและสำหรับสายฟรียังไม่พอไปข้างหน้าครับทำการล็อกอินครบ สี่ วันนะครับ รับนี่เลยที่ paint หน้านะครับผมแห่นะครับผมเออคราวนั่นเองตัวตลกนั่นเองนะครับผมเป็นแบบออกเป็นแพนนี่ไว้อะไรอย่างนี้นะครับผมล็อกอินสี่วันรับไปเลยนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมมาเรามาดูกันนะครับผมสำหรับไอเทมใหม่ครับวันนี้จะมาสุ่มให้ดูด้วยหมดกี่เพชรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเออโคตรแพงอ่ะบอกเลยดูทรงแล้วแพงมากเปลืองเพชรด้วยนะครับผมบอกเลยมันดูดนะครับผม หกพัน เพชรนี่อาจจะหมดได้นะครับผมเวอร์เวอร์เวอร์นี่เวอร์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอหมุนพวกกระลองกระแลงไปก่อนนะครับผม อ่าราคาโมโคเหรอ อืม อันนี้ก็ปกตินะครับผม แล้วก็อ่าอันนี้ก็เฉยๆนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมรถเลื่อนแซนต้านั่นเองนะครับผมนี่เลย เอ้ยทะลุมิติมาแล้วดูนี่ทำการเชื่อมนะครับผม หยิบนี่ขึ้นมาเชื่อมเชื่อมเชื่อมเสร็จโอ้โหดูดิ น่าจะเป็นแลนเดียนะ แต่ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่กวางเรนเดียนะครับผมเป็นหุ่นยนต์นั่นเองนะครับผมเป็นสกายวิงใหม่นั่นเองนะครับผมสามารถแสดงอ่าเอฟเฟกต์ในเกาะรอได้นะครับผมนี่เลย โอ้โหดูดิเห็นไหมอันล่างมีแล้วโคตรเซ็งบอกเลยมีแล้วเนี่ยชุดซานต้ามีตั้งสามปีแล้วมั้ง เออ มีนานแล้วนะชุดเนี้ย ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโหโคตรแพงบอกเลยสี่เก้าเก้า ห้าเก้าเก้าโคตรแพงบอกเลยแพงเวอร์ อ่ะ พี่รับประกันเลยครับวันนี้จะหมดกี่เพชรนะครับผมก็เตรียมมารับประกันเลยนะครับการันตีนะครับ หกพัน เพชรนี่น่าจะเหลือนะครับผมก็เหมาหมดตู้ก็ไม่ถึง สองพัน สมั้ง แต่พี่คิดว่าสำหรับพี่นะเหมาแน่นอนนะครับผมไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับผมมาถ้าเกิดใครดวงดีนะครับเม้นมาบอกพี่หน่อยเก้าเพชรออกนะ สุดยอดเลยนะครับผมเออไปเก้าเพชร โอ้โหเป็นไง โคตรเกลือหมุนต่อไปรอบต่อไปนะพี่คิดว่าจะออกอีกกล่องสุ่มปืนโง่ๆนะครับผมอายี่สิบเก้าเพชรนะครับผม ตึ๊บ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 โอ้โหโคตรคุ้มบอกเลยคุ้มตรงไหนวะเนี่ยอ่ะดูต่อไปนะครับผมเอาหมุนต่อไปสี่สิบเก้าเพชรนะครับผมจะได้อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเออดูดูดูปึ๊บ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  จากกัวมันชื่ออะไรวะ ไอตัวเสือนี่ชื่ออะไรสกูฟลอร์ฟลอดคิงเหรอ <coughs> ก็เป็น skin ที่สวยงามนะครับผมก็ที่จริงถ้ามีเอฟเฟกต์หิมะจะสวยกว่านี้นะแต่เป็นหมาไซบอร์กเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆนะครับผมเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมมา รุย โอ้โคตรคุ้มบอกเลยล่มโอ้โหมาทำไมวะเนี่ย ดูดิแค่นี้แววมันก็ออกมาแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวละครสักนิดนึงเอาเคไปช่วยหน่อยดิเคช่วยได้ไหมเคช่วยได้ไหมเคจะช่วยเราได้ไหมครับผมเคจะช่วยเราได้ไหมเคเคช่วยไม่ได้ครับผมโอ้โห อยากจะร้องไห้นะครับผม เออต่อไปนะครับผมสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมปึ๊บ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  กระเป๋านะครับผมอ่ามารับสุดท้ายสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมบอกเลยนะครับผมวันนี้ ขอให้มันเด้งไปที่อ่ามาเลื่อนเลยนะไม่ต้องมาอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวขออัญเชิญงูก่อนนะโอม ฟอฟอนี่ขู่ด้วยนะมามาดูกันครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรขอให้ออกรถเลื่อนนะครับผม หนึ่ง สองไป อืม เอายังลุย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 โอ้โห โคตรเกลือดูดิของมีแล้วก็กลับมาแจกปีที่แล้วเองเนี่ย <laughs> ว่าอยากจะร้องไห้นะเว้ย ห้าเก้าเก้านี่หกร้อยเพชรนะนะไม่ใช่น้อยนะนะ โอ้โหกดปุ๊บได้มาแล้วครับผมรถเลื่อนโคตรเกลือบอกเลยเกลือจริงๆ เออเออทำไมถึงเอาแล้วพี่ก็เพราะว่ามันสามารถแสดงผลหน้าล็อบบี้ห้องรวมได้ไง นี่ไงเลยโอ้โหได้ท่าทางมาด้วยนะครับผมแอนิเมชันนะครับผมอยู่ที่เดียวกันในนั้นเลย โคตรเท่ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเสนอหน้าในแชทโลกก่อนเดี๋ยวขอเปลี่ยน skin สัตว์เลี้ยงแป๊บหนึ่งนะครับผมเป็น skin ใหม่ล่าสุด เอากดผิดลืมพาไปแป๊บหนึ่ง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 นะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับผมโหหมดไปโหเกือบ สองพัน เพชรอะเจ็บเจ็บไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเตะทีนึงโมโหโมโหโมโห อ่ะเดี๋ยวเขาคอลเลกชันนะขอเปลี่ยนสกายวิงด้วยนะครับผม นี่เลยมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวพรุ่งนี้นะครับผมอีกคลิปหนึ่งดีกว่าเนาะมันจะยาวไปเนาะเจ็ดนาทีแล้วนะ อ่ะและยังมีท่าแอนิเมชันด้วยนะครับผมกระเป๋าสะพายโอ้ตึงๆไปเลยนะครับผมก็โอ้โหดูดิ คือ โหแบบว่าไอเราก็แบบมีชุดซานต้าแล้วยังเอากลับมาอีกเนาะโอ้โหเกินไป อยากจะร้องไห้นะครับผมเสียงแห้งเลย อ่ะใส่แอนิเมชันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันแสดงผลยังไงก็ขี่รถเลื่อนลงมางี้ฟืบฟืบแล้วก็กระโดดแฟวโคตรเท่บอกเลย และสกายวิงนะครับยังขับอยู่บน อ่าขับเดี๋ยวเราลองรีวิวพวกนี้ดีกว่าขับตรงไหนโอ้เป็นรถเลื่อนอย่างนี้นะเท่ดีนะดูมาเดี๋ยวเราลองไปโชว์ตัวในกลุ่มดีกว่านะครับผมอ่าเลือกมาสักกลุ่มหนึ่งนะสี่ห้องรอนะครับผม อ่ากลุ่มกลุ่มสิบสี่จันดับนี่ฟุบมาแล้ว โอเคมาเลยฝาบโหเท่ เฮ้ยแต่เท่อยู่นะเท่อยู่นะเท่อยู่นะเอ้ยได้นะโอเคก็ขอโทษครับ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  โทษครับขอโทษครับอีกทีดิอีกทีที่ไปเสนออีกทีดิ ฟูฟูฟู เอาโอเคเขาหมั่นไส้เราแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สามารถโชว์ ใน ล็อบบี้รอได้นะครับผมหรือ map อันนั้นเดี๋ยวก็ลองรอดูรีวิวพรุ่งนี้อีกทีนะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจก็ไปลองสุ่มได้นะครับผมแต่บอกเลยเตรียมไว้เลยมันอาจจะเหมาตู้นะครับผมก็ประมาณนี้เลย แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะครับสำหรับสายฟรีนะครับยังมีไอเทมฟรีที่เราไม่ต้องเสียเพชรอีกเยอะแยะเลยนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับมีตรงนี้ด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้งก็ประมาณปลืนนะแล้วก็ยังรับตัวละครฟรีวันที่ยี่สิบห้านะครับผมมีกระทงกระทะ อะไรอีกเยอะแยะเลยไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเหมือนพี่นะแต่พี่คือเอาอยากลองให้น้องๆดูไง บอกแล้วมันเหมานะครับผมเสียเพชรโดยสเปล่านะครับผม สองพัน เพชรเยอะอยู่นะ อ่า มีไม้เบสบอลมีชุดมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย อ่า นี่แล้วก็ระเบิดน้ำแข็งนะครับผมเออ อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมและ login สี่วันยังรับนี่เลย ที่เพนหน้าคลาวนะครับผมก็ประมาณนี้เลย สวยงามกันเลยทีเดียว สวยตรงไหนวะเท่น่ากลัวด้วย เออ ก็ประมาณนี้แหละ อ่า แล้วลองแล้วนะ เหมาตู้นะครับผมสำหรับสกายวิงนะครับผมและสำหรับคนที่อยากรู้ไอเทมมาวันไหนก็ดูตรงนี้ได้ หรือฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คลิปใหม่ๆเด้งตลอดแน่นอนเพราะพี่ลงคลิปนะครับผมมา Intro New Age ครับ เตรียมตัวนะครับผมก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดรับบอร์ดตรงนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมเออ อ่ะ จะไปแล้วนะ ก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปและสำหรับคนที่อยากสุ่ม ไอ ดี Free Fire ขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับผมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมเออ โอเค เก้าสิบเก้า เครดิตนะ ตอนนี้มีอยู่สามร้อยเครดิตนะครับผมก็ เฮ้ยลองหมุนเลยแล้วกัน ตึ๊ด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 เพื่อจะได้หรือว่ามันเพิ่งเปิดใหม่นะ การันตีนะครับผมการันตีตุ้ม โอ้โห เอาเรื่องว่าเว็บเปิดใหม่เอาเรื่องอยู่นะ ไอ ดี หมวก F นะครับผม อันนี้มันจะได้ทั้ง ไอ ดี เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างและเราจะเอายังไงหรอ นี่เลยครับผมเตรียมตัวนะ คือ มันจะอยู่ด้านล่างนะครับผมก็คือจะเป็นรหัสอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเลื่อนไปดูกัน น่าจะเป็น mail pass ปะเออก็ลองดูนะครับผมนะเห็นไหมเหลือสองร้อย หนึ่งพอดีเลยหมดไปเก้าสิบเก้านะครับผมเพิ่งเปิดใหม่เพิ่งเจอเลยนะก็เอามานะครับผมเออก็สำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์ก็อยู่ด้านล่างกดเข้าไปลองเล่นดูได้นะครับผมเออ มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมได้จริงหรือเปล่านะครับผมนี่เลย ไอ ดี ก็อยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวตัดให้ดูนะครับผมนี่เลยนี่ไงหนึ่งทีนะครับสุ่ม ไอ ดี ได้หมวก F นะครับผมแล้วก็ password ก็ขอปิดไปก่อนนะครับผมมาเดี๋ยวไปที่เกมกันเลยดีกว่านะครับผมนี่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 เดี๋ยวดูกันนะครับผม ตุ้มหมวก F ไหมหมวก F ไหมนี่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับโอ้โห โคตรสวยอุ้ยมีเสื้อด้วยนะ อุ้ยได้ว่ะ ได้ mail pass มาด้วยนะก็คือสุดเลยนะครับผมโอ้โหสกาไททันเลยนะโอ้โหดูดิ ได้หมวก F มาใส่ซื่อๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับลองกดเข้าไปเล่นดูนะครับผม โอเคเจอกัน ครั้งต่อไปครับผม